สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี้เป็นเกมของมือถือ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเปลี่ยนนักร้องตัวสุดท้ายนี่เพราะเราได้เปิดอ่าของอ่าไอกล่องทหารขั้นสอง เพราะฉะนั้นเราไปกันเลย กดตรงนี้นะ นี่กดตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็เนี่ยในในพวกเนี้ยคือทหารหญิง เราก็เปลี่ยนได้นะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนได้ แต่ถ้าจะรีบเปลี่ยนไปมันจะไม่ดีนะ ผมคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนนะ คือผมอะแบบอีกหน่อยนะ อ่า เก็บ อ่า ขั้นหนึ่งเยอะๆนะ แล้วก็ขั้นสองมาเยอะๆ จะเปลี่ยนตัวเล่นได้เลยนะ แต่คือว่ามันมันมันอีกไกลอะนะ โอเค นี่ ตัวที่เราจะเปลี่ยนนะครับ นักร้อง นักร้องต้องเปลี่ยนตรงนี้ดิ เออ ลืม เปลี่ยนที่ อ่า เปลี่ยนคลาสทหารนะครับ แล้ว อ่า เดี๋ยวผมจะลองใช้ท่าดูอีกทีนึง เพราะว่าผมเคยทำให้ดูทีแล้วล่ะ แต่ถามว่า เอ้ย อ่า คลิปมันมีให้ดูน้อย อะไรอย่างเงี้ย เออ ผมก็เลยจะทำ ลืมเลือกไม่ได้ ต้องเอาตัวออกนะครับ เนี่ยพอเลือกตัวอย่างนี้เสร็จ แล้วเราก็จิ้มออกเลย ถอดออก แล้วพับเปลี่ยนเลยเนาะ แล้วถามว่าขั้นสามเราจะทำยังไงถึงจะได้มาในครอบครอง โอเค เปลี่ยนเลย นี่ ดูดีเท่าไหร่ วู้ พอๆกันมั้งแปดสิบ เก้าสิบ แปด แปดสิบห้า แล้วอ่าสปรินต์น่ะ ก็พอๆกัน มา ไปดูกัน วิ่งไป อืม ที่นี่เหรอ ต้องไปอีกที่หนึ่ง ที่เราเวลอ่ะ มัน มันจะได้ตายช้าช้าหน่อย แล้วก็ อ่า ศัตรูเราจะได้ เหลือตัวตรงนี้ที่ เออ เมืองนี้แหละ คือมันจะมองลำบากนิดนึง เพราะตัวเรามันแข็งแกร่งไง คือเราจะให้ดูว่า เนี่ย ผู้หญิงอ่ะ ไอ ตัวผู้หญิงเนี่ย เขาจะฮิวอ่ะ ฮิว เยอะกว่าหนึ่งคนนะครับ ไม่ ไม่ได้ฮิวก็แบบว่า อ่า คนเดียวก็ ฮิวอะไรอย่างเงี้ย เขาฮิวทีเขา ทีสูงสุดได้ประมาณห้าตัวมั้ง สี่ตัวเนี่ย เอาแน่ๆนะ สี่ตัวครับ ลองดูดิมี บอสไหม อ๋อมี โอเค เดี๋ยวไปหาบอสเลย เดี๋ยวตอนสู้บอสสังเกตดูว่าเขาฮิวอ่ะ เขาจะ ฮิวทีเดียวอ่ะ ตัวเลขฮิวอ่ะ มันจะขึ้น เดี๋ยวดูนะครับ เอาทำไมหาบอสไม่เจออ่ะ บอสหายอ่ะ บอสจ๋าบอส บอสจ๋า นี่อยู่นี่เอง ทีนี้หายไปไหน อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวดูนะ เห็นป่ะเวลาฮิวอ่ะ เขาจะฮิวสองตัวสามตัวนะ ผมไม่ได้ใช้ท่าอะไรนะ นี่ ฮิวดีฮิวดี เออ นี่ฮิวฮิวฮิวเห็นป่ะ มันโดนทีสองคนสามคนเลยนะ นี่นี่เห็นป่ะรัวเลย ไม่ใช่ว่าตัวผมเยอะนะ ตัวเดียวนะ แค่ตัวเดียวนะ แต่แค่ว่า ตอนที่เราอยากให้เขาอยู่ คือเขาไม่ฮิวนี่ดิ เออ แล้วถ้าขั้นสามเราจะได้มายังไง ได้มาจากแถวนี้ประมาณหกสิบขึ้นนะเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ย drop ขั้นสามนะครับ เนี่ย แต่ผมยังไม่ค่อยรู้มากว่าที่ไหนมันมี มันมีอ่ะ อ่าทหารเนี่ยอย่างเงี้ย ขั้นสามนะครับ อ่าดูอีกทีดูอีกที เนี่ย ดูได้นะ ว่าเขาจะ drop drop มาแล้วจะเป็นอะไรต่อไป นี่ ตายหมดแล้วมั้ง เงียบเชีย โอ้ โอเค แล้วคือถามว่าถ้าเราจะเอาไปสู้ ใหม่ๆอ่ะมันจะยากแต่ถามว่า ถ้าเราอ่าเวลขึ้นไปเรื่อยๆเวลสักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้านะ แล้วเราก็เอาตัวเราไปสู้แต่ถามว่า ลูกน้องเราอ่ะนะ มันยังสู้กับบอสไม่ได้หรอกแต่แค่ว่าเรากด เข้าออกเนี่ย นะสู้สักพักเอาออกมามั่งเข้าไปมั่ง คือ นะมันจะได้ตายเร็วแล้วเราเลเวลเยอะแล้ว นะแล้วพอเราไปตีมัน นะมันจะตายง่ายขึ้น นะ เออประมาณนี้ที่ผมคิดไว้นะ แล้วพวกไอเนี่ยราชาบอสล่ะคือ พวกราชาบอสนะ ตัวพวกนี้ก็จะง่ายขึ้นแต่ถามว่าตัวเรายังสู้ไม่ได้หรอ นะเพราะว่าอะไรเนี่ยราชาบอสเนี่ยตัวไหนเนี่ยที่ที่เป็นอ่าเป็นแสงวิบวิบวับวับเนี่ย ราชาบอสทั้งนั้นนะครับ เนี่ยเมืองเนี้ยเมืองเนี้ยอ่าเมืองนี้ก็มี อ่าเมืองเนี้ยเห็นป่ะ คือราชาบอสเนี่ย ถ้าดีที่สุดนะแจมครับจะบอกให้ แจมเขาเลย แล้วเราแจมเนี่ยผมอะ ไม่ได้หวังอะไรมากหวังว่ามันมันไม่ ถามว่ามันไม่ได้หวังอะไรหรอ มันก็หวังแต่ถามว่า เราก็มันไม่ตีกันครั้งเดียวไงมันตีหลายๆรอบเราก็ไปกับเขาไงทำแบบตัวเราอ่าเลเวลน้อยเห็นเป็น กะโหลกกะลาปลากระป๋องนะ จริงๆอะไม่ใช่เราอะนะ สู้ได้ทุกตัวแหละนะ เออถ้าผมอยากไปตีที่เวลเยอะๆกว่านี้ชุดที่เขาใส่กันดีๆอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเราเอามาใส่ได้นะ เออแค่วิ่งไปตามพวกบอสอะไรอย่างเงี้ย มีทั้งนั้น เดี๋ยวผมก็อ่าเดี๋ยว ผมก็จะ ไปบอสต่างๆนะแต่ถ้าไปคนเดียวมันจะลำบาก ลำบากมากเนี่ยอย่างบอสสี่สิบเนี่ย มันก็ถามว่ามันก็ไม่ได้ถึงลำบากมากแต่ถามว่าเวลาที่เราตีมันน่าจะผมใช้อยู่นะ อยู่ที่ ประมาณยี่สิบหรือคือ ยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงกว่า แต่ถ้าตัวพวกนี้เนี่ยไอ้พวกสามสิบเนี่ยราชาบอสเนี่ยที่เขาเทนจู้ อ่าที่เขา อ่า ต้าชิง แล้วก็ เผิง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 หลินเออ เนี่ยพวกเนี้ยผมตีง่ายแล้ว แล้วผมไม่ไปตีเหรอก็ก็คือ เราไม่ค่อยอยากได้ไอ้ของที่ เขาได้จาก จากอ่าจากบอสแล้วอะ เนี่ยการรวมอันเนี้ยผมก็ยังงงว่าคืออะไรทหารใช้ประเภทเดียวสองตัวแล้วก็รวมกันเป็นตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย ผมยังไม่รู้ว่ามันจะ รวมกันแล้วเป็นขั้นสองหรือขั้นหนึ่งหรือยังไง นี่เราก็ ที่ผมคิดไว้นะเออประมาณนี้ถ้า ผมคิดอะไรได้ใหม่ๆนะ เราก็จะมาบอกแล้วกันเนาะแต่ที่ผมทำอ่ะคือแบบ เหมือนโจรอ่ะ อาชีพโจรเลยอ่า ผมเห็นผมวิ่งเนี่ย ผมวิ่งดูบอสอะไรอย่างเงี้ยคนไหนเก่งอะไรโอ้ยยิงเปี้ยงปังไม่ปังยิงไปเถอะ เราอะ กินเรียบ เพราะเราหลบหลบ หลบบอสหลบอะไรเราก็ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยแต่เผอิญว่าผมอ่ะ ยังไม่เลือกกลุ่มไงเลือกกลุ่มไหนไอ้ พวกกิวเนี่ย นะ เราก็แค่แกล้งโง่ ว่าเอ้ยไป ถามตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นผมมาถามหมดแหละ เพราะว่าเราอ่ะเวลยังไม่ถึงถึงขั้นตามที่ควรจะไปไง เอออย่างสมมุติว่าเราอ่าเวลแค่เนี้ยโอ้ยฉันอยากห้าวเป้ง คือถ้าแต่ก่อนอ่ะอาจจะใช่เราเราเล่นเกมใหม่ๆนะเออแต่เดี๋ยวนี้เล่นหลายๆเกมอ่ะมันมันยังไม่ได้หรอกยังยังยังเป็นเด็กน้อยอ่ะเป็นเป็นเป็นลูกไล่อ่ะ <laughs> เออโอเค ถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกัน